โอเคนะทุกคนคือต่อจากคลิปที่แล้วเลยคือผมเนี่ยก็ได้ ขึ้นมาหาคนเมืองลับแลแล้วล่ะเนี่ยก็ขึ้นมากับเพื่อนหลงนะ เพราะว่า เราไม่รู้เหมือนกันว่าคือไอ้โจรคนนั้นเนี่ยมันหนีออกมา ได้ยังไงนะเดี๋ยวลองไปถามเขาดูนะลงเขาไม่เขาไม่เอากล้องเข้าไปใกล้
ใช่
เออเดี๋ยวเราต้องตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละ
โอเค
เขาเนี่ยน่าจะรู้นะว่าเรามานะ เออ เพราะว่าเขาเนี่ยจะรู้ล่วงหน้าตลอดแต่วันนั้นเนี่ยเวลาเขาเวลาเราเนี่ยมันน่าจะไม่ตรงกันหรือเปล่า เนาะ
ใช่เพื่อน เขามีนาฬิกาหรือเปล่า
มันไม่ตรงกันเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยออกแล้วลงเนี่ยนะ จ้า
เออ
นู่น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 
ใช่ใช่
ทวน
เสื้อเหลือง นะ
เนี่ย ลงเดี๋ยวกูไปคุยกับเขามึงถ่ายอยู่ตรงนี้นะ
โอเคเพื่อน
เขาไม่ชอบให้กล้องไปใกล้ๆเนี่ยนั่งก็
โอเคโอเค
โอเคนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับเขานะทุกคน ว่าโจรคนนี้เนี่ยออกมาได้ไงนะ หมอครับ สวัสดีครับผม ก็ เออเชเกอร์มีโจรคนนั้นอ่ะมันออกมาได้ไงครับ มันหนีออกมาเหรอ เฮ้ยทุกคนไอ้โจรคนนั้นมันหนีออกมาจริงๆด้วย ลง สงสัยอ่ะเราต้องไปเอาไอ้โจรคนนั้นเนี่ยแล้วก็เอาขึ้นมาให้เขาเนี่ยจับไปใช่ไหมครับ ไม่อ่ะ
อ๋อ
ใช่นะทุกคน คือโจรคนนั้นเนี่ยหนีออกมาหนีออกมาได้ไงครับ
แต่เราก็จับมันไว้แล้วนี่
จับจับมันไหมอ๋อมันหลุดออกมาเขาบอก
อ๋อมันหลุด แสดงว่ามันหนีออกมาบอกแล้วมันหนีออกมาตอนแรกอะ
เขาพูดอะเขาพูดเหมือนแบบว่าคนไทยสมัยก่อนเลยนะทุกคน พูดเหมือนคนไทยสมัยก่อนอะ นี่นะองค์พระที่ผมเอาไว้นะก็ยังอยู่ ผมคิดว่ากลัวแบบว่ามีคนเนี่ยจะมาขโมยแล้วนะแต่ก็เก็บไว้ตรงนั้นดีมาก เออใจอ่ะฮะเออใจ
กะเหรี่ยงสมัยก่อนเปล่า
น่าใช่แล้วก็พูดไทยแบบว่าสมัยก่อนอ่ะ
กะเหรี่ยงสมัยก่อน
พูดได้ด้วย
สำเนียงไม่เหมือนคนสมัยนี้
เออไม่เหมือนกัน ไม่ใช่เขาบอกไอ้โจรนะมันหนีออกมาเพราะว่ามันหลุด เหมือนว่ามันโดนทำร้ายมันก็ไม่ไหวนะ
อืม
มันหลุดออกมาเลย
แต่แต่มันบอกมันไม่กลับมาแล้วมันกลัว
ฮะเออมันกลัว
มันบอกมันไม่กลับมา
เนี่ย เหมือนว่ามันเนี่ยจะกลัวเลยนะทุกคน คือผมเนี่ยได้มาคุยกับท่านแล้วท่านบอกว่า ให้ผมเนี่ยลงไปจับมันขึ้นมาให้หน่อยนะ
แต่
โหยเนี่ยคือฝนเนี่ยจะตกละ
แต่น่าจะจับยาก ใช่เพื่อน
มันมันน่ากลัวแล้วมันน่าจะล้างแบบว่าไม่อยากไปอ่ะ
ใช่ ใช่เพื่อนแต่เรามาวันหลังก็ได้
ฮะ
เพราะนี่ท้องฟ้าก็เริ่มครึ้ม
ครึ้มมากเลยเลยตอนนี้
เหมือนฝนจะตก
หรือเราจะไหมวันนี้เลยลองเดี๋ยวรอดูนะ
ดูอะ แต่น่าจะวันอื่นแหละเดี๋ยวตอนกลับลำบากเรา
ใช่ใช่ใช่
ฝนตกลำทางมันลื่น
เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกอะนะ ลองเข้าไปคุยกับเขาดูดิ เนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยกับเพื่อนลงเนี่ยจะลองเข้าไปถาม ท่านนะว่าเราสองคนเนี่ยต้องทำยังไงกับไอ้โจรคนนั้นมั่งเพราะว่าผมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันหนีออกมาได้ยังไงนะโอน
เข้ามานี่เลย
เออใช่ฮะ
อืม
เออเกียร์ใจ
อืม
มันหนีไง
ใจ เวนยี่แหละ
แล้ว
ดูลง
มันตอนคืนนะทุกคนมันหนีมาตอนคืนนะ
ตอนคืนนี้
แล้วไม้นี้ไม่รู้ว่าใครตัดไว้เหมือนกันน่าจะมาทำศาลเนี่ยแหละผมคิดว่าผมเนี่ยจะทำศาลให้นะแต่ ตอนนี้คือมันไม่มีเวลาแล้วฝนเนี่ยจะตกนะก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้แล้วกันผมเนี่ยจะทำศาลให้องค์นี้นะเพราะว่ากลัวมันตกเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ลงไปไงเจอครั้งแรกเลยนะ
อืม
นี่นะ เขาเนี่ยทางประตูทางนี้เลยนะข้างล่างนู่นก็ไม่มีอะไรไม่แต่กอไผ่แต่ข้างในเนี่ยเป็นหมู่บ้านนะทุกคน ชมไม่เชยมาลูกชมไม่เชย ฮะ
อืม
ที่เขาอยู่ฝนไม่ตกนะผมลองถามให้นะทุกคน คือเขาเนี่ยบอกผมมาว่าเขาเนี่ยจะสร้างวัดด้านในนะ เพราะว่าเขาก็แบบว่าธรรมะนะ
แต่ดูท้องฟ้ามันเป็นรูป
ท้องฟ้าฝนจะตกแล้วแต่คือผมเนี่ยคิดไว้อยู่ว่า จะทำศาลให้ตรงไหนลองลองคิดดูดิ ทำไว้ตรงไหนดีวะศาล
อ่ะ
เพราะว่ามันไม่มีแบบว่าที่ตั้งดีๆเลย ตรงนี้ตั้งได้หรือมั้งตรงไม้ตรงหินนะนะ
ข้างบนหน่อย เออข้างบนหินหน่อย
เออได้แล้วก็กับไม้ไผ่
เออ ลงมาปิด เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ ก็ไอโจรคนนั้นเนี่ยคือมันหนีมาตอนคืนนะ
หรือไม่ก็ข้างบนเนี่ย
นเมอร์นเมอร์ เชื่อ
อืม
ฮะกระเพอกระเพอ
โอเค เล็กเนี่ยข้างบนเนี่ยสร้างได้อยู่ มันเรียบเนี่ย
ไหน
มันไม่หล่นแน่เลยมันเป็นพื้นเออเป็นพื้นเรียบอ่ะ
ตรงนั้นเหรอ เนี่ยนะ
ไม่ใช่ข้างบนเห็นดิ
ข้างบนนู้นมันสูงอะ มองไม่เห็นพระ
สูงเราก็ขึ้นได้อยู่
มองไม่เห็นองค์พระเลย
ไม่เป็นไรเราต้องเก็บที่สูงไว้ช้า
ใช่ เออเก็บไว้ด้านบนก็ได้นะ
ช้า มันคงไม่ไม่มีอะไรหล่นลงมานอกจากไม้เอ้ยนอกจากโฟม
ก็ เมื่อกี้นะท่านเนี่ยบอกผมมาว่ามันเนี่ยโดนคนข้างในเนี่ยเหมือนว่าลุมประชาทัณฑ์อะไรสักอย่างเหมือนว่าทำลายนั่นแหละทั้งหมู่บ้านนะมันก็เหมือนว่าหลุดออกมาได้แล้วก็มันก็หนีออกมาเลยแต่ผมเนี่ยดันมาเจอพอดีเลยนะ
กลัว มันก็หนีมันกลัว
ก็เป็นหน้าที่แบบว่า พอดีกับผมเลยมันก็เลยหนีไปไม่ได้นะทุกคน
บังเอิญจัด
บังเอิญจริง นี่ ก็ ลงเนี่ยก็ได้มาเจอกับท่านเนี่ยครั้งแรกเลย เดี๋ยวผมเนี่ยคิดไว้ คิดไว้ว่าน่าจะวางองค์พระด้านบนนู้นนะ
เฮ้ยมันหิน
เดี๋ยวลองไปดูดิลอง
ไป ลองไปดูว่าพื้นที่ดีไหม เป็นมูลหิน
ได้ไหม ผมว่าน่าจะได้นะ
ได้อยู่
เดี๋ยวหาพวกไม้ไผ่อะไร
สูงดี
มาตั้งไว้ไว้ตั้งไว้ตรงนั้นนะทุกคน นะ
ใช่ใช่ พื้นที่มันก็ได้อยู่
ใช่ใช่
สูงด้วย ตรงเมื่อกี้มันต่ำไป มองเห็นยาก
ก่อนที่เราจะกลับมาเนี่ยไอ้โจรคนนี้มันตะโกนว่าอะไรนะมันมีลูกเมียเหรอ ใช่ป่ะ มันตะโกนใหญ่เลยนะมันบอกว่าปล่อยมันไปเถอะมันมีลูกเมียนะ
ได้
ผมก็ไม่ไม่กล้าจะปล่อยนะเพราะว่ากลัวมันเนี่ยจะมาทำอะไรไม่ดีอีกนะก็เลยต้องมาคุยกับท่านก่อนนะว่าท่านเนี่ยจะเอายังไงนะ ก็โอเคได้ละ ได้คำตอบแล้วนะก็คือเราเนี่ยต้องเอาไอ้โจรคนนี้เนี่ยมาไว้ที่นี่นะโอเคโดนถ้าผมคิดไว้ว่าถ้าเดินลงไปที่โจรเนี่ยมันจะระยะเนี่ยมันจะไกลนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไม่ถ่ายคลิปแล้วกันหรือไม่ก็เอามาให้พรุ่งนี้นะ ก็เพราะว่าวันนี้มันคงไม่ทันแล้วล่ะฝนเนี่ยมันตกนะเพราะว่าระยะทางที่ผมไปเก็บเนี่ยมันไกลมาก
วันนี้ฝน ฝน ฟ้าครึ้ม
เนี่ย ได้ยินเสียงน้ำป่ะเหมือนว่าน้ำเนี่ยไหลแรงเพราะว่าฝนเนี่ยมันตกบนยอดเขานู่นนะ
เมื่อวาน เมื่อวานฝนตกหนักอยู่
ใช่ใช่
พักนึงอะตก แต่เราไปถามเขาดีกว่าว่าเขาจะกลับยัง
ฮะเออเรามาทำดู ทำดิเรา เขาจะกลับยัง
เออหนึ่งมัดไทยอ่ะ
นี่ไงเรา ฮะ
เออท่องในไทยบลาอ๋อ
บอก ลงบอกเขาด้วยว่าเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะจับไอ้โจรคนนั้นมาให้นะแต่รอดูกันว่าพรุ่งนี้หรือเปล่าให้เขามารอนะบอกดิ
เท่ เท่กูนะท้องเดี๋ยววิถ่ายพงเออนั้นเดี๋ยวเมื่อกี้เอาเถอะเดี๋ยว
ก็โอเคทุกคน เราเนี่ยก็คือจะจับไอ้โจรคนนั้นเนี่ยมาไว้ด้านหน้าประตูนะก็บอกเขาไว้ละไม่รู้ว่าจะขึ้นมาเนี่ยจะเจอพร้อมกันหรือเปล่าเพราะว่า เราก็ไม่อยากเก็บมันไว้แบบนั้นเดี๋ยว มันเนี่ยจะนานเอานะ
เอออยู่ในมันไทยอ่ะเนี่ย แล้วเขาจะกลับแล้ว เราก็ไปดีกว่า
ใช่ละ ไป ไหนลง ยกไปดิ มามาเดี๋ยวถือกล้องให้ ยกไป ไปไปด้านบนนู่นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปใบเลยลงเดี๋ยวรอตรงนั้น นี่นะ เราก็จะนำพาขึ้นไป ไว้ด้านบนโน่นนะ แล้วมาดูกันว่ามันจะดูดีแค่ไหนทุกคน เดี๋ยวดูฮะว่าไว้ตรงไหนดี เนี่ยเดินขึ้นมาไว้ตรงนี้นั่นดูฮะ ให้มันเห็นว่าเออเออหันหน้าทาง
ฮันน่า
ได้ไหมตรงนั้นอะเอาของเอาไป เนี่ย ใช่ไหม
อืม
ไว้ด้านบน
อันนี้ที่เรียบอยู่ได้อยู่
โอ้โหแบบสูงเลยนะไว้ตรงนี้ก็ดีเลยอะ เจอไหมดีมากเลยแหละ เจอปะทุกคน แล้วถ้ามองไกลๆเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่าอ๋อเห็นอยู่นะ
เห็นอยู่
ไว้ด้านบนนู่นเลย
จุดที่เห็นง่ายอยู่
ใช่ใช่ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับดีกว่าเพราะว่ามันก็เย็นแล้วด้วย
ไปกลับกลับ กลับไป เริ่มมืดแล้ว
แล้วฝนเนี่ยจะตกนะ
ใช่
นี่
เราจะกลับบ้านลำบากครับ
องค์พระก็คือเราเนี่ย ได้ไว้ด้านบนนี่เลย คือเป็นที่แบบว่าจุดเด่นเลยนะเพราะว่ามันอยู่บนที่สูงนะ
ใช่มันไม่เหมือน
แล้วองค์พระเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่สูงนะ
ใช่
เราก็ไม่สมควรที่จะเก็บไว้ด้านล่างเกิน ตรงดินเนี่ยไม่ควรเก็บเลยนะ ผมก็เก็บไว้ตรงหน้าประตูนี้มันก็เหมือนว่ามันจะตกผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเก็บไว้เท่าไหร่
วางไว้ที่สูงนี่แหละพอดี
ใช่ใช่ เหมือนท่านเนี่ยก็จะกลับไปแล้วล่ะ เนอะ
เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวฝนตก
เราเดินกลับเลย ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ถ้าเอาไอ้โจรคนนั้นเนี่ยมาเนี่ยจะเจอท่านหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ
ใช่ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะมาวันไหนวันไหน
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินลงมาทางไปข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างเลยครับ คือตอนนี้ผมเนี่ยเดินทางมาแล้วนะ ผมก็ลงเฮ้ย เจอปะ
เจอแล้ว
ไม่วันนั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่แบบนี้นะแล้วมันโดนทุบพังไปแล้วด้วย แต่เหมือนว่า จะมีเพื่อนๆเนี่ยมาทำให้ใหม่นะทุกคน ลองใครมาทำวะรู้ป่ะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่วันก่อนมากับเอกก็ทำไว้แล้ว
นี่นะ คือทำเนี่ยดีเหมือนกันนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าใครมาทำเหมือนว่ามันเนี่ยจะโดนทุบพังไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยเหมือนว่าโจรเนี่ยจะมาทุบพังนะจากที่ผมดูช่องของเพื่อนผม นี่นะทุกคน องค์พระเนี่ยเหมือนว่าทำมาจากหินนะแล้วแบบหนักมาก แล้วเย็นตลอดเลยนะไม่รู้ว่าใช่หยกหรือเปล่า เย็นตลอดเลยใช่ปะ
ใช่
นี่นะ โหแต่มันแตกนะไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาหน้าตกแหละ
มันน่าจะตก
แตกเลยตรงนี้
น่าจะตก
ใช่ปะ โอเคเดี๋ยววางไว้ที่เดิม ก็ตรงนี้นะเป็นประตูทางเก่านะลงรู้ป่ะ เพื่อน
เออ
หลงน่าจะไม่รู้นะ
เอกบอกอยู่วันนั้น
ก็ตรงนี้เป็นประตูทางเก่านะ คือตอนนี้คือโดนปิดไปแล้วก็หน้าเขาเนี่ยก็น่าจะรอวันเปิดประตูอีกครั้งผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะ ให้ประตูเนี่ยมันเปิด นะ แต่ประตูเนี่ยรกมากดูดิ ผมว่าถ้าต้องทำให้เปิดเนี่ยมันต้องเคลียร์พื้นที่อะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินไปตรง
เดินทางกลับ
ใช่เดี๋ยวเดินทางกลับด้วยแล้วก็เดินไปที่องค์พระก่อนเคยเจอปะลง
ใช่ใช่
เคยเจอหรออ๋อกะจะพาเพื่อนหลงเนี่ยไป
มาไหว้อยู่ เอกพามา
องค์พระนั่นนะสององค์นั่นนะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงองค์พระนั่นน่ะ เดี๋ยวต้องถามคนเมืองลับแลอีกได้แหละ ว่าท่านเนี่ยจะให้เอาไปไว้ที่เดียวกันทั้งหมดเลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็มันเป็นช่วงที่เข้าพรรษานะเขาออกมาได้ทุกคนแต่ถ้าหลังพรรษาเนี่ยคือ ไม่ได้แล้วล่ะผมว่าช่วงนั้นนี่คือ จะออกมาไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้มันคือเข้าพรรษาสามเดือนใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหมลงเข้าพรรษานี้กี่เดือน
ไม่แน่ใจ
สามเดือนเหรอ
น่าจะสามเดือน
สามเดือนมั้งเขาน่าจะออกมาได้ประมาณสามเดือนนะ นี่ก็องค์พระสององค์เพื่อนหลงก็เคยเจอแล้วนะ
ได้ยินเสียงน้ำตกปะ
เนี่ยน้ำตกอยู่ตรงนี้ น้ำเนี่ยเขาดังเลยนะเพราะว่าฝนเนี่ยมันตก เมื่อก่อนฮะคือน้ำแห้งเลย แล้วผมเนี่ยก็มา ตัดยูตัดหญ้าตรงนี้ให้แบบว่าดูโล่งนะมันก็จะได้ดูสะอาดตาด้วยแหละ นี่ โอเคทุกคนผมกับเพื่อนหลงเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเนี่ยจะ
กลับก่อน
นำไอ้โจรคนนั้นเนี่ยไปไว้ที่ประตูเมืองลับแลนะให้เขาเนี่ยจับมันไปครั้งหนึ่งแต่มันก็ขอร้องเราสองคนใหญ่เลยนะว่าอย่าจับมันไป
เต็ม
นี่นะก็ฝากไปติดตามช่องเพื่อนหลงด้วยนะช่องอะไรนะ
ช่องลงป่า
หลงป่านะทุกคนก็ฝากไปติดตามกันด้วยก็ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยนะไปกัน เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ